จูน เพ็ญชุลีโพสต์ครั้งแรกหลังหย่ากับหนุ่มกะลาชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้แบบรัวๆโพสต์ครั้งแรกจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาทางหนุ่มกะลาและอดีตภรรยาจูน เพ็ญชุลีได้ไปเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วโดยหนุ่มกะลาบอกว่าเรียบร้อยดีแล้วแต่ยังไม่ให้สัมภาษณ์ต่อนั่นเองและทางจูนเองก็ได้บอกว่าเรียบร้อยดีแล้วเหมือนกันความรู้สึกตอนนี้ก็วิววิวอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ก็พอแล้วเป็นเพื่อนกันค่ะค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทั้งคู่ด้วยนะคะที่ต้องจบความสัมพันธ์การเป็นสามีภรรยากันไม่มีคู่ชีวิตคนไหนหรอกที่ไม่มีปัญหาแต่เมื่อไปต่อกันไม่ได้เราก็ต้องถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันจะดีกว่านะคะเช่นเดียวกันกับคู่ของหนุ่มกะลาและคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะแม้ว่าจะต้องเลิกลากันแต่ก็ขอให้ทั้งสองนั้นกลับมามีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะเราไปชมภาพของพวกเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ